สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากสวนคนมือบอนชุมแพนะคะ วันนี้เรามาเข้าสวนนะคะ วายจ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะพี่อี้ วันนี้พี่อี้จะทำอะไรคะ
ถามว่าจะยกยอด จันป่า
อ๋อวันนี้จะเริ่มทำยกยอดนะคะ วันนี้ วันนี้วันจันทร์นะคะ เริ่มละโอ้เสียวๆมากเลย พี่อีนี่ทำได้ไหมล่ะยกกระถางนี่ออกไหมล่ะตรงเนี้ยเนี่ย วันนี้จะมาทำไม้ไอ้ ยกยอดใช่ไหมคะตัวนี้
ครับจะยกยอดดู
เอาใบนี้ออกไหมล่ะเนี่ย
ไม่ออก
ไม่ใช่ไหม
เอาเมื่อกี้นี่ปาดตรงไหนเนี่ย
<laughs> คนถ่ายมือสั่นแล้วเนี่ย <laughs> ยกยอดแล้วนะคะตัวนี้ จันป่า จันป่าคือตัวจันหอมใหญ่นะคะตัวนี้ ให้กำลังใจด้วยนะคะวันนี้เพราะว่าเริ่มยกยอดแล้วนะคะวันนี้
ได้ไหม อืม
แต่ว่าถ้าสังเกตใบน่ะคือมีมีรอบหนึ่งนะคะคือจะแคะหน่อไปรอบหนึ่งนะคะเพราะว่ายอดมาก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะตามที่เห็นแล้วอีกอย่างว่าทำไมยอดมันไม่ไม่เสมอกันมันมีดอกมาด้วยนะคะเนี่ยดอก ดอกมาเลยค่ะอาจจะสาเหตุที่ว่าทำให้แย่งอาหารแล้วใบก็เลยไม่เท่ากันนะคะตัวนี้ ซูมซูมดู ซูม คนถ่ายในมือสั่นละพี่ๆให้กำลังใจหน่อยนะ <laughs> มาแล้ว เป็นไงบ้างคะเนี่ย เขาเหลือไว้อยู่ หนึ่งใบนะคะ
มีใบเดียว ลองดูก่อน
แล้วก็ ต่อนี้ความกว้างประมาณเท่าไหร่เนี่ยลองเอามือมือเทียบดูครับว่าเนี่ยตัวนี้ข้างล่างดู ประมาณเท่าไหร่โอ้ลำต้นประมาณนี้นะคะตัวนี้แล้วต้นนี้เป็นยังไงบ้างคะ ใหญ่ไหม ลองเอามือมือฝ่าฝ่าดูแล้วว่า ไอ้เงาเนี่ยมันยาวขนาดไหน
ปลาอะไร
ลุกขึ้นที่พี่พี่อี สูงแค่คือยกสูงเนี่ยยังจังภาพก็มองเห็น วันนี้เห็นตาไหมเห็นตาโอ้ตา ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ เอาหันมาทางนี้หน่อยพี่
ตัดแล้วจะมีเส้น จะมีเส้นใย
ทีนี้เอาตัดออกปะ จะได้ไม่แย่งอาหารเลาะใบออกก็ได้
เลาะนะ เดี๋ยวจะเลาะออก ไม่รู้ถูกวิธีเปล่าไง
เผื่อมันจะได้เปิด เปิดตาเปิดตาแล้วก็เปิด ให้เปิดรากออกด้วยนะคะตัวนี้ถ้าถ้าได้แกะตัวนี้ออกนะ และช่วยให้รากมันออกเร็ว
โอเคได้แล้ว
ขอชมนะคะพี่ นี่นะคะตัวนี้ ยกยอดแล้วนะคะวันนี้วันวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบสองเดือนพฤษภาบอก เดือนพฤษภานะคะวันนี้วันที่ยี่สิบสองเดือนพฤษภาวันจันทร์นะคะวันนี้ เรา ยกยอดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมีหลอดมาหลอดด่างด้วยนะคะ ตัวนี้ต่อนี่ไว้แล้ว โอ้ยกลิ่นหอมนะคะตัวนี้กลิ่นแบบ หอมจริงๆค่ะหอมมากๆเลย หอม เอาแช่ไหมคะ
ไม่ใส่เลย
เห็นเห็นว่าพี่อีบอกว่าจะปลูกไปเลย คือได้ได้ดูไอ้ YouTube อีกเจ้าหนึ่งเขาบอกว่าอะไรนะอยู่สวนป่าช่องใช่ไหมคะพี่ บอกว่าเขาตัดเลย ตัดแต่แล้วก็ปลูกเลยใช่ไหม ตัดแล้วก็ปลูกเลยแล้วก็เอาไปเข้าตู้อบใช่ไหมคะ
ต้องไปรดน้ำก่อนดิ
อ๋อ
ต้องรดน้ำก่อน
อุ้ย ยังไง เข้าตู้อบเลยใช่ปะ
ต้องรดน้ำก่อน
อ๋อรดน้ำก่อน
ใช่
พี่บอกว่าเดี๋ยวรดน้ำก่อน เดี๋ยวนี้รดน้ำก่อนใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวนี้มันก็จะพาเพื่อนๆไปชมไม้ไอ้เสน่ห์จันทร์ด้วยนะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ เยอะมากจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้จากที่ย้ายเข่งนะคะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะ จากเข่งนะคะตอนนี้ดูไม้หน่อนะคะ นี่ไม้หน่อนี่สวยมากเลยนะแต่ว่ามันมันจะมีลักษณะพิเศษก็คือใบไกลสวยนะ ใบเรียวๆเลยค่ะตัวนี้ เรียวไหมคะตัวนี้ นี่ แต่ถ้าพูดถึงว่าทำไมมันโล่งๆเพราะว่าแคะไปหลายรอบแล้วนะคะแล้วอีกอย่างทำไมใช้เข่งกับ ถาด เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้ใส่ถาดเลยนะคะเพราะใบมันเหี่ยวมันใบมันตกไม่สวยเลยนะคะรอบนี้นิ่มแก้ปัญหาตรงที่ว่าใส่ถาดแล้วก็มีน้ำด้วยนะคะเพราะว่าใบเขาก็เริ่มเด้ง ใบเขาก็เลยเริ่มเด้งนะคะเด้งสวยด้วยนะคะตัวนี้ นี่ค่ะจะเด้งสวยมากเลยนะคะ
ยกยอดดอก
เอเป็นไงบ้างคะ
แก่
สวยๆ เดี๋ยวจะพาไปชมเสน่ห์จันทร์ประกายดาวบ้างแต่ต้นนี้กระถางเดียวกันเป็นไม้หน่อเดียวกันแต่ว่า มันจะมี ใบมันกายด้วยนะ แล้วก็ใบเขียวก็มีด้วยนะจะเป็น หน่อแบบหลุดเขียวนะคะตัวนี้ หลุดเขียวค่ะตัวนี้โอ้ยใบใหญ่เนาะเนี่ยใบใหญ่มากเลย เนี่ย เดี๋ยวถ้าพูดถึง สวยค่ะต้นนี้ใหญ่ ใหญ่มาก เป็นไงบ้างคะสวยถ้าพูดถึงว่าทำยังไงเนี่ยจะให้โตจะให้ เด้งจะให้ใบสวยหรือจะให้เขา แบบยังไงอะไรนะคะเพราะว่าเรามาดูไม้เลยค่ะ ดูไม้อยู่ในสวนนะคะ เอาพี่อีพี่อีกำลังรดน้ำใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่อีไปรดน้ำ นี่หน่อมาเนี่ยมีแต่สวยๆโอ้ย ลายนี่แจ่มๆมากเลย ถ้าพูดถึงนี่ถ้าจะเล่นประกายดาวนะเราต้องคัดตัวด่างจะจับสวยๆลายลายแบบโหดๆเทพๆนะคะเนี่ยแบบนี้เลยใช่เลยค่ะแบบเนี้ย แบบนี้ไปต่อได้นะคะเพราะว่า มัน มันด่างกระจายเต็มใบนะมีแววแต่น้อยเลยนะคะตัวนี้ ได้เลยค่ะแบบนี้สวยมากแบบนี้สวย แล้วก็อันนี้จะเป็นพุ่มงามไหม โอ้เป็นพุ่มเลย นี่ ถ้าถ้าพูดถึงนี้ต้องใส่แบบนี้นะเพราะว่ามันจะช่วยให้ใบใบเขามันจะเด้งแล้วก็ได้อยู่ดูดความ ความชื้นตลอดเวลานะคะตัวนี้ อันนี้หลุดเขียวจะเป็น เป็นลักษณะแบบ ด่างน้อย เนี่ยด่างน้อยเนาะ มันพี่น้องมีไหมเนี่ย มีแต่เขียวหมดเลยแต่ว่าพวกนี้มัน ประกายดาวนะคะตัวเนี้ยแต่ว่ามันมันติดด่างน้อยว้าวว้าวพี่เขารดน้ำแล้ว ยังไง
อันนี้ใช้หลักการตอนนะครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนแบบ
ไม่ใช่ใช้หลักการเหมือนตอนไม้ ต้องเลือกไอ้ตรงที่
อ๋อ
อะไรนะ ระหว่างเขียวกับ กับที่เริ่มแก่เราก็ตัดตรงนั้นเลยเพื่อให้เขาออกรากไว้
ใช่ไหมคะ
อันนี้ลองดูลองดู
อันนี้อันนี้อันนี้ติดตามติดตามต่อไปนะคะเพราะว่าเราเราทำแบบ ขั้นตอนแบบว่าตัด ตัดสดแบบยกยอดเลยนะคะตัวนี้คือจะไม่ได้ใช้ ตัวเร่งรากไม่ได้ใช้ยากันเชื้อรานะคะแต่พี่พี่บอกว่าให้รดน้ำแค่ครั้งเดียว รดครั้งเดียวเสร็จแล้วก็เข้าตู้อบใช่ไหมคะพี่
ครับ
เขาก็บอกว่าจะเข้าตู้อบครั้งเดียวไปเลย
ตอนนี้ที่ตัดก็คือเลือกตรงที่มันออกสีแดง กับขาวสลับกันนะ ตรงแดงๆหน่อยถ้ามันแก่หน่อยแก่กับ
อ๋อใช่ไหม พี่แล้วดอกไม้นี่เอาไว้ก่อนใช่ไหมหรือยังไง ไปต่อกัน
ไม่รู้ว่าถ้าเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องสลัดไปเองแหละ
เออก็จะสลับไปเองนะคะ
ใช่ถ้าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าเขาอยู่ได้เขาก็เดินต่อ เดี๋ยวเขาจะจัดการตัวเอง
ค่ะ แช่น้ำซะหน่อยให้อันนี้มันติด
ไม่รู้ว่าเราตัดสินใจถูกหรือผิด
พี่เนี่ยมีพาไปชมไอ้ประกายดาวทุก กระถางน้อยๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย โอ้เนี่ย
นี่กระถางไม่เล็กนะ กระถางใหญ่อยู่นะครับ
วันนี้วันนี้จะมีชมไอ้ตัว ตัวกระถางนะคะ
อืมประกายดาว
อันนี้จะเป็นกระถางประมาณเบอร์หกแต่ว่าเราเรา
อันนี้ทำ
เรา
ทำไม่นานแล้ว
ทำให้ทำไม่นานแล้วแต่ว่าถ้าใครสนใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจก็ทักมาได้นะคะเดี๋ยวนิ่มจะแปะเบอร์โทรไว้แล้ว add ไลน์เบอร์นิ่มนี้ก็ได้นะคะแล้วตัวนี้ก็ราคาก็จะไม่ไม่แพงนะคะเพราะว่าน่าจับต้องนะคะช่วงนี้แต่นี้ถ้าขนส่งเนี่ยจะมีสองกรณีนะคะ
นี่
ใส่กล่องใส่กล่องนี่ราคาอยู่ที่แปดสิบนะคะพี่ แต่ว่าถ้าใส่ตะกร้านะตะกร้าเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะพี่
ประมาณนี้แหละประมาณร้อย
ประมาณหนึ่งร้อยนะคะใส่ตะกร้า
ครับ
ถ้าใส่ตะกร้านี่ใส่ได้อยู่ประมาณสองต้นได้ไหม
ได้ครับ
สองต้นหรือสามต้นได้นะคะตัวนี้ใส่ตะกร้าเนี่ย
อันนี้ทำไม่นานนะออกหน่อแล้วก็มี
นี่ออกหน่อแล้วนะคะตัวนี้
เออ แต่ใส่กระถางเล็กไว้อันนี้กระถาง
พวกนี้มันเป็นไม้หน่อนะคะเพราะว่าทุกต้นนี้เป็นเป็นไม้หน่อหมดเลยค่ะเพราะว่าไม่ใช่ไม้ชิ้นตานะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าใครสนใจนะทักมาถามได้แล้วก็จะ นำเสนอให้มีต้นเล็กต้นกลางต้นใหญ่นะคะ
อ่ามาดูคู่แรก
ก็จะให้เลือกให้ชม
ครับมาดูคู่แรกเอา
หรือว่าจะแถมพ่อค้าไปด้วยไหม
อืมกระถางเบอร์หกไม่น่าเอาแล้วพ่อค้า พ่อค้านะ
<laughs> มืดหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เกือบจะหกโมงนะคะทางนี้มืดหน่อยอันนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
อ่า อันนี้ก็ด่างนะ
ด่างแบบ
เดี๋ยวต้องได้แสงหน่อยเขาจะด่างเยอะ
ถ้าถ้าอยากให้มันเป็นสีพูนะลูกค้ายังสงสัยอยู่ว่าจะทำยังไงให้มันเป็นสีชมพูแนะนำเขาได้ไหมคะ
ใช่ใช่ เราต้องมีแสงเช้าให้เขาครับ
มีแสง
อ่าเวลาตอนเช้านี่ประมาณแปดเก้าโมงนี่ต้องให้เขารับแสง จากนั้นถ้าเวลา สิบโมงไปก็ต้องให้ร่ม ร่มลำไรเขาจะอีกไม่นานครับประมาณสักสองอาทิตย์เขาก็จะออกสีชมพูให้
อ่าใช่ค่ะถ้าออกสี เนาะ
อืม
แล้วแล้วมีมีวิธีที่จะบอกเขาได้ไหมว่าเออทำไมลูกค้าบ่นว่าเลี้ยงยังไงเนี่ยทำไมไม่โตสักทีพอจะแนะนำเขาได้ไหมคะ
โตครับ โต นี่อย่างแรกเลยเราก็ปรุงดินก่อนข้างล่าง
อูลากทะลุเลยเนี่ย
นี่เราก็ปรุงดินก่อนข้างล่างปรุงอยู่ในแปลงที่เราจะปลูกเสร็จแล้วก็ถางตั้งเลย
ลากทะลุเลย
เวลาเขาโตมาเขาจะหากินอยู่ข้างล่างแหละเขาจะโตขึ้นเองครับนี่นี่เห็นไหมกระถางเล็กๆเนี่ย นี่รดอ่ารดน้ำปุ๋ยให้เขามั่ง
ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามีมีวิธีตรงที่ว่าอะไร
เป็นช่วงๆ
ไม่มีเวลาให้กับต้นไม้ แต่พอจะแนะนำอะไรที่จะใส่ถาดน้ำได้อยู่บ่
ได้
เนาะ
ใส่ถาดรองน้ำก็ได้
ตัวอย่างแบบนี้ไหม นี่ใส่ตัวอย่างแบบนี้นะคะ ตัวนี้ใส่ถาดน้ำอย่างนี้ได้เลย
ครับ ทำแปลงทำแปลงที่ปรุงดินอยู่ข้างล่างก็ได้ แล้วแต่ของเราถนัดแต่พวกนี้มันเป็นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำแบบแฉะไปเลยอ่ะแต่ว่าเขาก็อยู่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมรากทะลุข้างล่าง นี่ความหมายของ ที่เราปรุงดินผสมดิน
สวยๆหมด มีมีมีเรื่อยๆอยู่นะคะ
อืมนี่อันนี้ก็มีรากอันนี้
ขอดูใบหน่อยเป็นไงบ้างนี่โอ้ใบนะสวยนะ
อ่าตรงนี้เนี่ยเขาจะสีชมพูออกมา
ด่างเลยนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะเหมาะไซส์ไอ้ตั้งแม่ได้เลยนะคะตัวนี้
อ่า อันนี้ก็ด่างแต่เขาอยู่ในร่มหน่อยตัวนี้เขาก็เลยเป็นใบอย่างนี้ถ้าซื้อว่าเอาเอามีแสงหน่อย
มันอย่างที่เห็นนะคะ อุ้ยมดกัด
แต่เขามีแสงหน่อยนึงเขาจะดีโอเคเลย นี่มี อ่าอันนี้ก็มีเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวให้ชมไปเรื่อยๆว่ามันเป็นยังไง เออนี่สวยๆนะ
อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
ใบเขาพุ่มงามอยู่นะเนี่ย
นี่ เล็กๆก็โตเนี่ยกระถางเล็กไม่ใช่ไม่โตขอให้มีอาหารอยู่ข้างล่างเขาก็โตได้เนี่ย
อัน อ่าใบก็กลายสวยเนาะใบใหม่ด้วยเนี่ย
อ่าไม่ใช่ว่ากระถางใหญ่แล้วก็ทำให้ไม้โตกระถางเล็กก็โตครับแต่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาเขาด้วย
อันนี้อนุบาลอนุบาลนานแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นเดือนๆแล้วค่ะตัวเนี้ย
โอ้ไม่ใช่เดือนแล้วน่าจะสองเดือนกว่าแล้ว
เป็นเดือนๆเกือบ
อ่า สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
เออสวยด้วยเนี่ย
แน่กระถางเล็กก็โตเขากำลังโต
ใบกายด้วย แล้วแต่แล้วแต่ผู้ชมพี่ๆน้องๆเนี่ยชอบแบบไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นลายแบบเนี้ยคือจะเป็นลักษณะแบบว่าเลี้ยงดีโตไวนะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยกายกายสุดๆจะใช้เวลาใช้เวลาให้เขาด้วยนะคะ
นี่โตเหมือนกันไม่ต้องห่วง
โอ้ลากทะลุแล้วนี่ เยอะเลย
โตหมดครับ เป็นกองนี้ก็มี
โอ้นี่สวยพุ่มเลยเนาะนี่ลากทะลุเลยเนี่ย
อ่า มากก็มี
เป็นกระถางประมาณเบอร์หกนะคะตัวนี้
นี่นี่กระถางเล็กแต่กอใหญ่นี่
กอใหญ่สวย พร้อมพร้อมให้หน่อแล้วอู้ใหญ่นะเนี่ย
นี่
เป็นกระถางเป็นเป็นกระถางเบอร์เบอร์หกนะตัวนี้
เบอร์หกหรือเบอร์ห้าอันนี้
อันนี้เบอร์ห้าเนาะเบอร์ห้าเอาเทียบกันดูค่ะพี่
อืม
อันนี้อันนี้เป็นกระถางเบอร์ห้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์หกนะคะ ตัวนี้
รอบนี้มีอยู่สี่แปด สิบสอง สิบหก
คู่นี้สวยๆเนาะเนี่ย
ที่คัดมาได้สิบหก อ่าก็ยังเหลืออยู่ในแปลงอีกนะครับ
ยังมีอยู่ค่ะ จะมียังคัดไปอีกค่ะ
เออมีอยู่ในแปลงก็มีถ้าอยากได้เยอะคุยกันได้
เนาะ อยู่พาไปชมอันนี้ป่ะใส่กระถางเข่ง
เอออันนี้ก็ใส่เข่ง
สวยๆเนาะ ใบนี้กายสวยเนาะเนี่ย
อืม
ดูยิ่งโตยิ่งกายเนี่ยงามเนาะ
ครับ
เนี่ย ใบเนี่ยงามงามเนาะนี่
ใบใหญ่ ใช่
โอ้นี่แปลกๆนะ สวยป่ะจ้า
อันนี้สวยแบบกลายเขากลายแล้ว อันนี้เขากลาย
เออใบมันกายนะ
อ่าหน่อนี้กลายแล้วนี่นี่นี่
เห็นไหมคะ สวยแบบ
อืมอันนี้ยอดใหม่เขา
แบบใบกายนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นต้นแม่เขาแบบนี้นะคะ ตัวนี้
อืม อันนี้ไม้ด่างไม้ด่างก็มีหลายรูปแบบ
ไปไหนต่อ
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็สวย
หมดแล้ว
อืมฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นก็มีไล่ถ่ายไป
เออใช่ไหม
ไล่
ใช่ไหมตัวนี้นะ อยู่ฝั่งไหนนะ
อันนี้หนอหนออันนี้ยังยังเป็นจันด่างแต่ว่าถ้าตัวกายนี่มันโตช้า เป็นงี้
เออ อันนี้จะจะให้ดูนะคะว่าเป็นต้นแบบ
อ่า
เป็นลักษณะแบบกายนะคะ
นี่จะเป็นอย่างนี้เลย
แต่ว่าโตช้าเนาะ
โตช้าโตช้า
ช้ามากแล้วก็
อันนี้สามเดือนยังไม่ไปไหนเลย
ใช่ใช่
โตช้าอันนี้
อันนี้มันคว่ำเหมือนกันเนาะ
เออความยังไง
มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นใบกายค่ะตัวนี้
โอ้นี่ความยังไง
โอ้เสีย